ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะได้มาเรียนรู้ในเรื่องของตัวเลขกันอีกนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้ตัวเลขอะไรไปเอ่ย เลขอะไรคะ เลข1แล้วก็เลข2ใช่ไหมคะ วันนี้จะเป็นเลขอะไรนะ แต่ก่อนเราจะไปเรียนรู้กันเดี๋ยวคุณครูเมย์มีเพลงมาฝากค่ะ แต่งั้นเรามาเต้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆยืนขึ้นเลยค่ะ เพลงนับ1ถึง4ค่ะ ค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเต้นไปพร้อมๆกันนะคะ ทบทวนเนื้อเพลงนิดนึงค่ะ นับ1เป็นกบกระโดด นับ2ว่ายน้ำเหมือนปลา นับ3วิ่งควบเหมือนม้า นับ4บินเหมือนผีเสื้อ เอ๊ะ คุ้นไหมคะเพลงนี้ ถ้าคุ้นเราไปเต้นพร้อมๆกันเลยค่ะ นับ1เป็นกบกระโดด นับ2ว่ายน้ำเหมือนปลา นับ3วิ่งควบเหมือนม้า นับ4บินเหมือนผีเสื้อ นับ1เป็นกบกระโดด นับ2ว่ายน้ำเหมือนปลา นับ3วิ่งควบเหมือนม้า นับ4บินเหมือนผีเสื้อ ได้ไหมคะ โอเคค่ะ ค่ะเด็กๆ เมื่อสักครู่เด็กๆได้ร้องเพลงนับเลขกันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตเห็นบนโต๊ะคุณครูเมย์กันไหมเอ่ย เรามาช่วยกันนับนะคะว่าสิ่งของที่อยู่บนโต๊ะคุณครูเมย์มีจำนวนเท่าไหร่กันบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะเด็กๆสังเกตบนโต๊ะคุณครูเมย์สังเกตบนจานแล้วใช่ไหมคะว่ามีไข่ดาวกี่ฟองเอ่ย เรามานับพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 ไข่ดาวมี3ฟองใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูต่อมาค่ะเด็กๆค่ะบนโต๊ะคุณครูเมย์มีขนมใช่ไหมคะ กี่ชิ้นเอ่ย นับเลยค่ะ 1 2 และ 3 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เอ๊ะ มีอะไรอีกไหมนะบนโต๊ะคุณครูเมย์ เรามาดูกันเลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ผักใช่ไหมคะ มีจำนวนเท่าไหร่เอ่ย เรามานับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 และเท่าไหร่เอ่ย 3 เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ ต่อมาเลยค่ะ มีอะไรอีกหรือเปล่าบนโต๊ะคุณครูเมย์เฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยคะ ผักเหมือนกันแต่เป็นมะเขือเทศใช่ไหมลูก มีเท่าไหร่นะ 1 2 3โอ้โห ทุกอย่างมีจำนวนเท่าไหร่คะเด็กๆมีจำนวน3ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่เด็กๆได้ช่วยคุณครูเมย์นับจำนวนสิ่งของต่างๆที่อยู่บนโต๊ะคุณครูเมย์แล้วอยู่บนจานนี้กันไปแล้วใช่ไหมคะสรุปว่าเด็กๆนับสิ่งของที่อยู่บนจานมีจำนวนทั้งหมด อย่างละเท่าไหร่ อย่างละเท่าไหร่เอ่ยอย่างละ3นั่นเองใช่ไหมคะค่ะเด็กๆสิ่งของทั้งหมดที่เด็กๆได้ช่วยกันนับที่วางอยู่บนจานมีอย่างละเท่าไหร่เอ่ยมีอย่างละ3ใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้แล้วก็ฝึกเขียนตัวเลข3กันค่ะ ค่ะเด็กๆเด็กๆได้เห็นหน้าตาของเลข3กันแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกเขียนกันก่อนอื่นเด็กๆชูนิ้วชี้ขึ้นมาเลยค่ะนิ้วชี้อยู่ไหนนิ้วชี้อยู่ไหนอยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร โอเคไหมคะเอานิ้วขึ้นมาเลยเราจะมาฝึกเขียนเลข3กันในอากาศเพราะว่านิ้วของเราเป็นนิ้วที่เป็นยังไงเอ่ยนิ้ววิเศษกันใช่ไหมคะเด็กๆคะเรามาเริ่มเขียนเลข3กันเลยค่ะโค้งเลยค่ะเด็กๆคะ ชึบ เข้า แล้วก็โค้งถอยหลังออกแล้วก็โค้งเข้าค่ะเราก็จะได้เลข3แบบนี้เดี๋ยวเรามาลองเขียนอีกครั้งหนึ่งค่ะนิ้ววิเศษเลยค่ะเด็กขา ชึบโค้งเข้า ออกแล้วก็เข้าอีกครั้งหนึ่งค่ะเราก็จะได้เลข3เหมือนกับใบหูของเรานะคะเดี๋ยวเด็กๆมาดูใกล้ๆกันเลยค่ะคุณครูเมย์จะเขียนให้เด็กๆดูและเด็กๆต้องฝึกเขียนเองด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆคราวนี้นะคะเราจะมาฝึกเขียนเลข3กันอีกครั้งค่ะเด็กๆจะได้เก่งกันนะคะพร้อมแล้วเด็กๆดูคุณครูเมย์ลากให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะลูกคุณครูเมย์จะเริ่มเขียนเด็กๆจับดินสอเลยหรือว่าใช้นิ้วลากตามคุณครูเมย์ไปก่อนเลยได้นะคะ จึ๊บโค้งเลยค่ะ เข้าชุบแล้วก็โค้งถอยหลังออกไป แล้วก็โค้งเข้าชุบเห็นไหมคะเด็กๆคะเราก็จะได้เลข3เหมือนใบหู เดี๋ยวลองเขียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มจากโค้งข้างบนเลยค่ะเด็กๆเอานิ้วชี้ขึ้นมาเลย ชึบ เข้า แล้วก็โค้งออกค่ะโค้งออกแล้วก็โค้งเข้านิดนึงเห็นไหมคะเด็กๆคะหน้าตาของเลข3นะคะ ค่ะเด็กๆเด็กๆเห็นใบงานฝึกทักษะกันหรือยังเอ่ยใบงานฝึกทักษะคณิตศาสตร์เด็กๆเตรียมขึ้นมาเลยค่ะดินสอแล้วก็สีก็ได้ดินสอหรือสีก็ได้ค่ะ เด็กๆดูใบงานของเด็กๆเลยนะคะ เอ๊ะเขาให้เด็กๆทำอะไรเอ่ยมีลูกแก้วแล้วก็ถ้วยนะคะแต่เอ๊ะวันนี้เด็กๆเรียน รู้จักเลขอะไรกันไปเอ่ยเด็กๆได้เรียนรู้และรู้จักตัวเลขอะไรกันไปนะ เลขอะไรคะ เลข3เก่งมากเลยค่ะเห็นไหมคะเด็กๆคะเลข3เราจะต้องทำใบงานเกี่ยวกับเลข3กันใช่ไหมคะเขาให้ลูกแก้วเด็กๆมาจำนวนทั้งหมด4ลูกแต่เด็กๆต้องระบายสีลูกแก้วจำนวนเท่าไหร่เอ่ย3ลูกนะคะแล้วก็ระบายถ้วยให้คุณครูเมย์ด้วยค่ะจากนั้นให้เด็กๆลากเส้นนะคะลูกแก้ว3ลูกลงมาในถ้วยนะคะเดี๋ยวเราไประบายสีพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆเลือกระบายสีลูกแก้ว นะคะ3ลูกตรงไหนก็ได้นะคะในจำนวน4ลูกนี้นะคะเด็กๆระบายเลยนะคะ เท่าไหร่คะ3ลูกนะคะครบแล้วเด็กๆลองนับดูซิครบหรือยังเอ่ย1 2และ3เห็นไหมคะแล้วก็มาระบายถ้วยด้วยนะคะ ต้องลากเส้นจำนวนของลูกแก้วที่เราระบายสีแล้วครบ3ลูกลงมาในถ้วยนี้ด้วยนะคะชึบ3เสร็จแล้วค่ะในส่วนที่1ส่วนที่2การบ้านของเด็กๆเขาให้เด็กๆเขียนตามเส้นประตัวเลข3นะคะเมื่อสักครู่คุณครูเมย์ได้สอนไปแล้ววิธีการเขียนนะคะเด็กๆขาเด็กๆพร้อมจะเขียนกันหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วนะคะเรามาเขียนเลข3กันเลยค่ะ เริ่มจับดินสอกันหรือยังเอ่ยจับแล้วเราเริ่มจุดที่เลข1เลยลูกตามเส้นประคุณครูเมย์กำหนดเลยนะคะแล้วก็ลากโค้ง เข้า แล้วก็โค้งถอยออกชึบเราก็จะได้เลข3แล้วเห็นไหมคะ โค้งเข้า โค้งถอยออกชึบเลข3ค่ะ ค่ะเด็กๆเลข3ของเด็กๆใกล้จะเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ ชึบโค้งเข้า โค้งถอยออกค่ะแล้วก็เข้าอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมคะเด็กๆคะเราก็จะได้เลข3เหมือนใบหูกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูใบงานในหน้าที่2กันเลยค่ะเด็กๆคะ ค่ะเด็กๆเรามาดูใบงานฝึกทักษะในหน้าที่2กันเลยนะคะ ก็ยังเกี่ยวกับจำนวนตัวเลขอยู่เหมือนเดิมค่ะเลขอะไรเอ่ยเลข3เหมือนเดิมนะคะ เขาให้เด็กๆทำอะไรเอ่ย ตอนที่1ในหน้าที่2นะคะเขาให้เด็กๆวงกลมนะคะรูปภาพที่มีจำนวน3นะคะรูปภาพที่มีจำนวน3ชึบโค้งเข้าแล้วก็ถอยออกแล้วก็เข้าค่ะจำนวน3นะคะเด็กๆลองมานับกันค่ะว่ารูปภาพไหนมีจำนวนเลข3นะคะเรามาเริ่มดูมะเขือกันเลยค่ะ มะเขือมีกี่ลูกคะ1 2เอ๊ะวงกลมได้ไหมเอ่ยไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะมันไม่ใช่3เรามาดู ฟักทองค่ะฟักทองมีจำนวน3หรือเปล่าเด็กๆช่วยคุณครูเมย์นับหน่อยลูก1 2 3 4เอ๊ะวงกลมได้ไหมคะ นับได้4วงกลมไม่ได้ค่ะเขาให้เด็กๆวงกลมแค่เลขอะไรเอ่ยเลข3เหลือภาพสุดท้ายค่ะเป็นรูปอะไรคะเป็นรูปพริกนะคะเรามาช่วยกันนับเลยค่ะว่ามีจำนวนเท่าไหร่1 2 3เอ๊ะใช่3หรือเปล่าวงกลมได้ไหมลูก เฮ้ยเด็กๆเก่งมากเลยเรานับได้จำนวน3เราก็วงกลมลงไปเลยค่ะชึบชึบชึบ วงกลมภาพจำนวน3ลงไปเลยเสร็จแล้วยังคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะในส่วนที่2ลูกส่วนที่1เขาให้วงกลมภาพจำนวนเลข3เด็กๆวงกลมเสร็จแล้วใช่ไหมคะเรามาดูในส่วนที่2เลยค่ะเขาให้เด็กๆวงกลมตัวเลขอาราบิกที่มีจำนวนเลข อะไรเอ่ยเลข3เหมือนเดิมค่ะนะคะเด็กๆเห็นหน้าตาเลข3แล้วใช่ไหมลูกเด็กๆมาสังเกตดูสิคะว่ามีเลข3ตรงไหนบ้างเอ่ยเฮ้ย เลข3เด็กๆรู้จักหน้าตาแล้วไม่ยากเลยเห็นแล้วทำไมเลยคะวงกลมลงไปเลยค่ะ ชึบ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 แถวที่1มีเลข3 1ตัวแล้วแถวที่2มีเลข3อีกไหมลูกถ้าเด็กๆเห็นว่ามีเลข3ก็ ทำไมคะวงกลมลงไปเช่นกันเลยค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้เองใช่ไหมคะเด็กๆ หน้าตาของเลข 3 วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักเลข 3 กันไปแล้ว แล้วก็ฝึกเขียนด้วย เด็กๆฝึกเขียนนะคะ จะได้เก่งๆนะคะ วันนี้เด็กๆเก่งแล้ว เรียนรู้จำนวนตัวเลขมาถึงตัวเลข 3 แล้วค่ะสำหรับใบงานฝึกทักษะวิชาคณิตศาสตร์วันนี้คุณครูเมย์ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ตัวเลข 3 ค่ะ สวัสดีค่ะ